เออเข้าใจ อีควรเนี่ยนะ นี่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  เออเออเอออีควรเนี่ย หลอกถามหรือว่ามาถามพ่อมึงก็ไม่รู้บอก
มันถามตรงๆเออ แล้วก็
เอารถไปสองคันไปทำไมตั้งสองคันอีควรว่าอย่างนั้น ว่าเอาเอา โอ้ไม่รู้แล้วอีควรมันคงไม่รู้หรอก
เอ็นเชียซิตี้
แล้วก็
เออ
นะ
บอกพ่อมันก็เพิ่งรู้เนี่ย
ร้อยมาก่อนเอเชียซิตี้
ว่ามาสองคันน่ะ
ไม่ไม่พ่อมึงก็ไม่ได้บอกอยู่หรอกว่านะว่าอีอีควรเนี่ยมันบอกว่ากลัวมันจะเอาไปจำนองจำนำบอกอ้าวพ่อมึงก็บอกว่าโอ้ยจะไปจำนองจำนำตรงไหนเล่า
ในรูปนี้ ในรูปอันนี้อย่างอันนี้บอก ตอนนี้เรามีโอกาสที่จะ
แต่แปลกใจเนี่ยที่
ก็ว่าอย่างเงี้ย
พ่อผมแปลกใจอย่างเดียวว่ารถมีสองคัน
หมู่บ้านเชีย
เออ
เออรถมีสองคัน
มีโอกาส
อะไร
แค่นั้น
แค่นิดเดียวนะ
มันจะไปอยู่ใกล้ไปอยู่ใกล้ต้นมันจะไปจำนองจำนองได้ยังไงเล่าว่าอย่างนี้แค่นั้นเนี่ยกูเห็นพ่อมึงพูดกับอีควรมางั้น
โอ้ อันนี้คือวันนี้นะครับเป็นแม่น้ำก็แบบ บูแลนนะ
เอออีจิ๊บหายมาหลอกมาพูดอย่างนั้นมาเครียด
อันนี้บูแลนแมชั่นอันนี้ก็สุรา อูสตอง
เออ
มันไม่ได้เครียด
โก็เป็นไบโอมแบบนี้นะ
ก็นั่นน่ะที่อีควรมันเครียดได้ยังไงถึงว่าอยู่เนี่ยโอ้โหอีจิ๊บหายไม่น่าทีหลังไม่ต้องติดต่อกับอีควรหรืออะไรเด็ดขาดนะ
อืม อืม
อย่าเด็ดขาดเลยก็พ่อพ่อมึงเนี่ยกูกำลังพูดกับพ่อมึงเนี่ย
เอ็นเชียซิตี้อยู่ไหนวะ อันนี้มัน แค่นี้
อืม
อ่าดีชิน ดิเชียซิตี้ อยู่ตรงนี้นี่เอง
อืม
โอ้โหพิกัดโคตร้ไกล
โอ อืม เออ
โอ้เอ็นเชียซิตี้แม่ง
แค่นั้นแหละเออก็ก็เพิ่งแม่ก็เพิ่งรู้นี่แหละอืม
เหมือนกับไม่มีโอกาสเจอเลย
เอออืมอืม อืม เออ ใช่ใช่อืมใช่แม่ก็ไม่ให้พูดไม่ให้อะไรทั้งนั้น
บางครั้งก็เจอพิกัดนี้มั่ง
ก็จะไปพูดทำไมในเรื่องอย่างนี้ เออมันต้องมันต้องมาระแวงแล้ว
เออเออเอาละแค่นี้แหละ ไม่มีอะไร
สลันแหงว่ะ มันก็อาจจะมีเสียงรบกวน
ใช่ใช่ไม่ต้องถามต้องพูด
นะ
คือการติดต่อนี้จะไม่
อ่าอันนี้วอร์เดน
แม่จะเป็นคนที่ว่าไม่ให้อยากให้พ่อมึงติดต่ออะไรกับอีกคนเลยแต่อีกคนมันโทรมาถามเอง
แม่ไป คือนักกูโช
มันกูคุยแล้วไม่ได้ต้องมาติดต่ออะไรแล้วก็คุยคุยธรรมดาเฉย
เออ
เอ๊ะ
จะไม่รู้ไม่เห็นไม่รู้ไม่เห็นแค่นั้นแหละเออ
สาเจอสาสันอะไร
ถ้าจะพูดก็พูดอย่างนั้น
ไม่รู้มาว่ามันจะจุดประตูดีเอ็นไม่รู้ว่ามันจะจุดได้ไหม แต่เราปุ่ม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 
อืม ใช่
ก็บอกว่ารถมาเปลี่ยน
ปุ่ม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 ตะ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 ทุย
เออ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 
ตะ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 ทุยทุยทุยโอเค
ขอทีโอ้โหคุยอยู่ไม่เป็นเลย
เออต้องใส่มด
เออเออ
เอ้าคุยอยู่ไม่เป็นเลย
หนึ่ง
อืม
ต้องใส่อะไรเนี่ย
รู้รู้รู้ เออเออเออแค่นั้นแหละ พอเอาละ
บอกเลย
ใช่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  อืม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 
อื
อืม เออ เออ เออถึงจะเป็นน้องถึงจะเป็นน้องตัวตัวก็จริงอะ
เออ ไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่
อ่าห้านี่ตรงนี้นี่
ใช่ใช่ใช่
เออ
อย่าไปเสือกเรื่องของน้องก็เป็นน้องไม่ต้องไปยุ่งเลย แม่แม่แม่เป็นคนอย่างนี้ไม่อยากให้พ่อมึงยุ่งนะกับอีกกี่คนเนี่ย จริงๆ เพราะมันจะมีปัญหาหนักอกหนักใจเรื่องอย่างนี้เรื่อยเลย เออ เออเออเออ
มันอะไรลามปามไปถึงอะไรใหญ่แล้ว
เออ
นะ มึงก็เล่นตีนนี่ชิบหายดิเด็ด
เออ
ดูเถอะ
พอพอเอาละเอาละพอแล้วพอแล้วพอ
มึงก็ทำไมเล่นตีนเรา ชิบหายเล่นตีนเลยนู่นนั่น มันเป็นเหี้ยอะไรเล่า
ก็บอกแล้วใช่ไหมมึงจะมาอะไรแล้วมึงจะมา
เออ
ทำหน้าตายังไง
เออกูบอกคุยมันไม่หยุดสักทีโอ้โห
เออมึงจะเป็นไรแล้ว ไอ้
นี่